สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาวัยรุ่น pre-order ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ คลิปนี้นะ เราจะพาเพื่อนๆมาเสียเงินกันอีกแล้วนะครับ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วกันนะครับ ยังไงก็น่าจะเตรียมตัวเสียเงินกันไปบ้างแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็นวันหยุดของ หลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆอยู่บ้านก็ต่อตัวไหนกันบ้างก็ มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ส่วนผมวันนี้ หน้าตาก็ยังไม่ค่อยตื่นดีนะครับผม วันนี้ยังต้องไปทำงานอยู่อีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะหยุดนะ ก็ตื่นมาเช้าๆนะครับ ก็ได้กาแฟสักแก้ว แล้วก็มา ต่องานนิดนึงนะครับของ อินเอลพัทนะครับ Thunderbolt ตัวนี้นะครับ ผมก็ยังต่อไม่เสร็จตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการต่อชุดเกราะอยู่นะครับ โอเค วันนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับภาพต้นแบบนะครับของงานที่ กำลังจะออกมาแล้วก็เปิด pre กันอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คืองานของค่าย Super Model Force หรือ SMF นะครับ เป็น Master Grade 1:100 Eternal นะครับ Star Glory นั่นเองนะครับ มีโค้ดก็คือ ST001 นะครับ 001 นะครับ น่าจะมี 002 003 ต่อไปหรือเปล่านะครับ ก็คือเจ้าตัว Eternal Star Glory ตัวนี้ก็คือ ตัว Gundam Stargazer นั่นเองนะครับ ที่เรารู้กันอยู่เนาะ มีภาพต้นแบบออกมาแล้วคือ โอ้โห โคตรเด็ด โคตรสวยนะครับ ใครไม่เอาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะพลาดบางอย่างในชีวิตไปจริงๆนะครับ จริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ คือของลุงบันเองนะครับ เจ้า Stargazer เนี่ย เท่าที่รู้เนี่ยคือ เท่าที่ผมจำได้เนาะนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยออก Master Grade ไหมไม่น่าเคยนะครับ ผมที่เห็นมาก็คือตัว High Grade 1:144 แล้วก็ SD นะครับ SD Gundam ที่เป็นStargazer เนาะแล้วก็มีงานเรซินเท่านั้นเองนะครับ1:100เนาะแต่ตัวนี้นะครับเป็น งานสเกล1:100นะครับ แล้วชื่อ ก็ไม่ได้เป็นStargazer เนาะเป็น Eternal นะครับ Star Glory นั่นเองนะครับ คือยังไงก็ต้องเอายังไงก็ต้องเอานะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นของ rare เป็นของหายากอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วส่วนตัวผมเองก็ค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัว Stargazer ด้วยนะครับ ผมว่า detail มันสวยนะครับ หุ่นของ Stargazer อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดของหุ่น Stargazer กันสักหน่อยนะครับ คร่าวๆเนาะ Stargazer เนี่ยกันดั้ม Stargazer เนี่ยมันไม่ใช่หุ่นรบนะครับ จะเป็นหุ่นที่ใช้สำรวจดวงดาวใช้สำรวจทรัพยากรอะไรแบบนี้นะครับ หุ่นก็ จะไม่ค่อยมีอาวุธหนักอะไรมากนะครับ แต่จุดเด่นของตัวหุ่นก็คือจะมี backpack ที่เป็นวงแหวนนะครับ วงแหวนวงกลมใหญ่ๆ ด้านหลังนะครับ ไว้สแกนทรัพยากรนู่นนั่นนี่นะครับ ตามดาวต่างๆ แล้วก็ มีอาวุธก็คือเป็นปืนนะครับ เป็นปืนสั้นอยู่ประมาณ 1 อันมั้ง1อันหรือ 1 คู่ประมาณนี้นะครับ ก็เนื่องจากไม่ใช่หุ่นรบ มันก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Stargazer นะครับ มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆนะ แว่วๆมานะครับผมว่า เป็นโรงงานผลิต เดียวกับค่าย In Era Plus นะครับ In Era Plus เราก็รู้กิตติศัพท์ของเขาอยู่นะครับ รู้คุณภาพงานของเขาอยู่ว่า In Era Plus เนี่ยเป็นยังไง อ่ะอย่างตัวนี้เองนะครับนี่ ตัว Thunderbolt เองนะครับผมก็ รายละเอียดของตัวหุ่นนะครับ และความคมต่างๆของตัวงานเนี่ย detail ต่างๆที่เขาใส่ให้มาเนี่ย คือสุดจริงๆนะครับสำหรับค่าย In Era Plus คือเป็นค่าย ลิขสิทธิ์ค่ายหนึ่งนะครับที่ ใครที่อยากลองเล่นโมจีนเนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับค่ายนี้นะครับ ก็คือ มี detail ที่สวยมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวงานนี่คมมากๆนะครับ ผมได้งานที่ คุ้มค่าแน่นอน ถ้าเป็นโรงงานที่ผลิต อย่างที่เขาลือมานะครับ ถ้าเป็นโรงงานที่ผลิตของค่ายอินเนรพัฒน์เนี่ยแล้วเอามาผลิตเจ้าตัว Star Glory ตัวนี้เนี่ย Stargazer ตัวนี้เนี่ย สุดเด็ดแน่ๆนะครับ ยังไงก็ต้องเอานะครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับสำหรับตัวหุ่นนะ ตัวหุ่นก็ ผมเล่าไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ด้านหลังเนี่ย มันจะมีชิ้นใสต่างๆด้วยนะครับ ที่เป็น backpack ด้านหลังที่เป็นวงแหวน Stargazer ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี detail ที่แซมมาก็คือเป็นสีทองนะ ปกติอย่างเป็น high grade เองมันจะเป็นสีเหลืองเนาะตาม frame ด้านในต่างๆ ที่เป็น frame ที่โชว์ เหมือน Psycho Frame ของยูนิคอนนะครับ ที่เป็นวิ่งวิ่งถ้า Psycho Frame ของยูนิคอนก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีทองที่วิ่งวิ่งตามตัวนะครับ หน้าตาสวยงามนะครับผมแล้วก็ detail รายละเอียดที่เขาใส่ให้มาเนี่ยคือจัดเต็มจัดเต็ม ที่ดูตัวภาพต้นแบบเนี่ย ก็ได้กลิ่นอายจริงๆ ได้กลิ่นอายของอินเนรพัฒน์จริง ๆ นะครับผมว่า เขาทำงานออกมาทรงเนี้ยนะครับ ให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ด้วยนะครับผม ตรงส่วนหัวส่วนเขาเขาโอ้โหหน้าตาเขา up detail หล่อขึ้นมากเลยนะครับ หล่อขึ้นมาก จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ถึงแม้จะมี backpack แล้วก็อาวุธอะไรไม่ค่อยเยอะ แต่คือดูจากทรงหุ่นแล้วมันอลังการมากๆนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของโครงในเองบ้างนะครับ โครงในเนี่ยก็ โห นะครับ โครงในเนี่ยเป็นสีดำเข้มนะ ภาพต้นแบบตัวนี้นะครับยังเป็นภาพที่ไม่ได้ใส่สีนะแต่ว่า ต่อให้เป็นสีเทาแบบนี้ผมก็ว่าสวยนะจริงๆแล้วทำเป็นสีเทาอย่างนี้ก็สวยนะเทาแล้วก็ตัดทองไปเลยเนี่ยคือโอ้โหภาพตัดกันเลยนะครับสีสันเนี่ยคู่สีเนี่ยตัดกันเลยแล้วก็สวยงามมากๆแล้วก็เด่นมากๆด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอสีจริงนะครับจริงๆ Stargazer มันก็สีขาวเนาะนะครับ สีขาวตัดทองก็สวยจริงๆนะครับ โครงในก็มีรายละเอียดที่เก็บมาได้ค่อนข้างดีนะครับดูแล้วก็อาจจะ detail ของโครงในเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะเท่าตัวThunderbolt นะครับแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็น In era+ Plus อยู่เนาะ นะครับผมนี่โครงด้านนอกเนี่ย ส่วนขาส่วน backpack ด้านหลังส่วน ไอพ่นพื้นรองเท้าอะไรแบบเนี้ย เนี่ยโอ้โหดูโครงในที่แบบเต็มๆของมัน ขั้นสุดอะขั้นสุดยังไงคือถ้าใครพลาดตัวนี้ไปนะครับใครที่ต่องานจีนเนี่ย นะครับถ้าใครพลาดตัวนี้ไปเหมือนเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของชีวิตคุณหายไปแล้วนะครับ <laughs> พูดถึงขนาดนี้เลยนะครับพูดถึงขนาดนี้เลยนะโอ้โหสุดๆสุดๆนะครับ อ่ะ เจ้าตัว Master Grade 1:100 Eternal Star Glory ตัวนี้นะครับก็มีราคาเปิด Pre-order อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้นะครับ ผมก็ยังทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เนาะ งานจีนที่จีนที่เขาออกมาได้ detail ขนาดนี้นะครับสำหรับค่ายที่เป็นค่ายลิขสิทธิ์เองนะได้ detail ที่ขนาดนี้เนี่ยคือมันขายได้ยังไงวะราคานี้เนี่ย ใช่ไหมนะครับตัวนี้นะครับมีโครงในนะครับที่เป็นพลาสติกเนี่ยต้องประกอบเองด้วยนะครับงานสเกล1:100ก็สูงประมาณ 19-20 เซนก็ประมาณ Master Grade เรานะครับถ้ารวมแพ็คหลังที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับมีความสูงถึง 26-27 เซนเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยตัวหุ่นเนี่ยก็ยังเป็นภาพต้นแบบอยู่นะครับเป็นสีที่เป็นสีต้นแบบอยู่นะยังไม่เป็นสีที่สำเร็จนะครับแต่สีทองที่ระบุมาเนี่ย ก็ตามนี้แหละนะครับผม ก็ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ผมว่าจัดไปเถอะนะครับอย่าพลาดเลยอย่าพลาดเลยตัวนี้นะน่าเสียดายจริงๆนะครับถ้าใครพลาดไปนะครับ วันข้างหน้าอาจจะเป็นของหายากแล้วนะครับผมว่านะ มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับสินค้าก็จะได้ประมาณมกราคมกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับตอนนี้ก็มัดจำกันไปก่อนนะมัดจำกันไปก่อนแล้วก็ รอสินค้ามา ประมาณต้นปีหน้านะครับผมก็จะได้เล่นกันนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับชวนเพื่อนๆมาเสียตังค์เป็นเพื่อนผมนะครับผมอ่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวเราไป ดูภาพโปรโมทนะครับภาพต้นแบบของเจ้าตัวEternal Star Glory Master Grade 1:100 ตัวนี้กันสักหน่อยไปกันเลยครับ เป็นไง ซีดนะครับซีดจริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่จีนเอง ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ที่ออกมานะครับตอนนี้ เร่งมาก เร่งมากจริงๆแล้วก็ กะจะให้แบบ ล้มละลายจนกันไปข้างหนึ่งเลย นะจนกันไปข้างหนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวอื่นๆด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับตัวนี้เป็นงาน Master Grade 1:100นะครับผม เขาบอกว่าเป็นงานของค่ายใหม่นะครับแต่โรงงานเดิมซึ่งเป็นที่สงสัยกันว่าจะเป็น โรงงานของค่าย In Era Plus นะครับผมเป็นงานของค่าย Super Model Force หรือ SMF เป็น Master Grade 1:100 Eternal Star Glory นะครับมีโค้ด ST001 ซึ่งมีความสงสัยว่าจะมี 002 003 ต่อไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับมีราคาเปิด Pre-order อยู่ที่ 1,200 นะครับ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับเป็นงานพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับต้องประกอบเองนะครับเป็นโครงในเป็นพลาสติกด้วยนะครับสเกล1:100มีความสูง19เซนนะครับรวมแพ็คหลังที่ประกอบเข้าไปถ้าเต็มๆแล้วก็คือ26เซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะฮะ สีสันของตัวหุ่นเนี่ย จะเป็นสีขาวเนาะนะครับ Stargazer เป็นสีขาวนะครับสินค้าก็จะได้ประมาณมกราคมกุมภาปีหน้านะครับตอนนี้ก็ไป pre-order ในร้านที่เพื่อนๆ ติดตามนะครับแล้วก็สั่งกันบ่อยๆก็ไปสอบถามกันดูได้นะครับโอเคนะครับ ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเพียงเท่านี้นะครับมายั่วๆกันเพียงเท่านี้เนาะ ก็มาเสียตามเพื่อนผมหน่อยละกันนะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือข้อมูลต่างๆที่เราจะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ